เจอกูครับ
มีระเบิดไหม
เธอมองปะเนี่ย โอ้ อยากกินกาแฟ เหี้ย แดกยาก่อน เดี๋ยวโดนยิง บอทเหรอ
ไม่ใช่บอส
เรามองทะลุห้องนี้เปล่าวะ ไม่ทะลุ มันอยู่ฝั่งนู้นเจมส์มันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ไหนเฮีย ตุบตับตุบตับตุบตับน่ะ
ได้ยินเลย
เฮ้ย เฮ้ย บอทอยู่ข้างหลังมะเนี่ย ไม่เอานะ เฮ้ย เฮียซ้ายขวาเลย
เนี่ยอยู่หน้ามึงเนี่ย เปิดประตูไปซ้ายขวา อันเนี้ยไม่ใช่บอท วาร์ปว่ะ
ไม่วาร์ปไม่วาร์ปอย่าเพิ่งวาร์ปตอนนี้ เอาเลยปะล่ะ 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 กลัวเหรอ ดึบเฉย ทำไมมันไม่เคลียร์บอทสักทีวะ มาแล้วอ่ะ ด้านหลังอะคนหรือเปล่า เฮ้ย ออกเลยเหรอ รีบไปไหนอะ
เซฟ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 
เอาเหรอ <laughs> เจอกูครับ
ไอ้เหี้ย
กูก็บอกแล้วคนหรือเปล่า
ออกเลยเหรอเซฟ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 เปี้ยงเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยออกเลยเหรอรีบไปไหนอะ
เซฟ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 
เอาเหรอ มาแล้วอ่ะด้านหลังอะคนหรือเปล่า กูได้ยินเสียงไง อะไรอะไอเจมส์โดนอะไรยิงตายก่อน
เหี้ยนั่นแหละสัตว์ควีนมึงเพลินเลยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยเกมสุดท้ายกูแล้ว พอวันนี้
โทษกูเฉยนะ โอ้
กระสุนโง่กูว่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
กระสุนขาวอะ อืมเดี๋ยวกูออกเลย มึงจะได้ไม่โอ้โหกูจะได้ออกมาเนาะ
แม่มึงถามไอ้เหี้ยนั่นที่นอนเนี่ย เออถามมันนี่มันเป็นอาการเป็นไงวะ
เสียงประตูหรืออะไรวะไอ้เหี้ยเอ้ยกูงงไปหมดแล้วน่ะ
อย่างเซฟซ้ายมือ
เซฟมันอยู่ตรงไหนก่อน กูนักเลงก็ล่ะ
เนี่ยข้างหน้ามึงอะกำแพงหน้ามึงอะ กำแพงกำแพง
กำแพงอะไรพวก
อ๋อมันอยู่ห้องกลางไอ้รัฐ
เออ
อันนี้ชั้นสอง มีระเบิดไหม ไปอีกประตูนึง
มันมีเยอะไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว โอ้ กูจะบ้าตายเหี้ยกระสุนกู
เมื่อทำไมกูไม่ได้ออกเลย
เอาของติดไม้ติดมือก่อน เฮ้ยอะไรแวบๆ
ขวา น่าจะข้างล่างระวัง นั่นน่ะขวา
เธอมองปะเนี่ย เออบอกแกแม่ง โอ้ยเหี้ยแม่งไม่มีของเลยอ่ะ กระสุนกูหมดแล้วด้วย
ตบมันนะฝ่ามือมึงเคลียร์ ข้างหลัง ใต้ตีน ใต้ตีนบันได
มั่วแล้วไอ้เหี้ย
ข้างบน นั่นมี
เออก็มันออกไปแล้วเพื่อนมึงให้กูทำไงแล้ว
ยัง หลังกล่องอะกล่องอันนั้นอ่ะกล่อง นั่นอ่ะ
กูเห็นแล้ว
โดนเหรอ
จะไปเหลือครับ
เราไม่เก่งจังวะ
กูได้เก็บแต่เศษปืนไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำไม
ก็มันไม่มีอะไรเลย แต่ละตัวแบบ ไม่มีอะไรเลยอะ เฮ้ยกูจะทำยังไงดีวะ
อยากได้อะไรมันอะ
ไม่กูจะไม่มีปืนยิงไม่ใช่อะไรหรอกไอ้เหี้ยของกู
ก็ออกดิ ลิฟต์ก็อยู่นั่น
กูจะไปไม่ถึงทางออกอะดิเพื่อน
ทำไมไม่ถึงอ่ะ ก็รีบมาเลี้ยว
เพราะว่า กูบอกมีทางไป
ไม่มีทางไปอะไรมึงเคลียร์หมดแล้ว
กูไม่มีปืนครับไอ้เหี้ยปืนกูเบสน่ะ กระสุนปืนกูเบสเพื่อน
คือมึงยังไม่ออกจบ
ก็บอกว่ากระสุนปืนกูหมดกูหาของอยู่
คือมึงเดินออกมึงต้องใช้กระสุนปืน
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วถ้ากูเจอกูทำไงอะ มึงให้กูยิงกับอะไรอะ ออกทางไหนดีกว่าตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
ซิลิปหน้ามึงไง
มันออกไปแล้วมันออกไม่ได้มึงอย่าบ้า ดูไว้ไอ้หำกูมีหลักฐาน
ออกไป เร็วเหรอ
The area is about to be cordoned off. Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately. The area is about to be cordoned off.
ออกไปตอน ไหน
Emergency services are on the scene.
ไปออกทางเดิมก็ได้ไป
Any unrelated personnel are to leave
ข้างล่าง
กูไม่ได้ยินเลย
immediately. The area is about to be cordoned off. Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately.
ออกทางล่าง
The area is about to be cordoned off. Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately.
โอ้โหมีแอนิเมชันด้วย กูก็ตายห่าพอดี เฮ้ย โอ้
ล่างมาแล้ว ข้างบน เปิดอะ แต่ระวังนะ
โอ้ เฮีย เฮีย
ไม่เอาไว้เราจะ
เฮีย
ลงมา
เฮียสามนัดสุดท้ายยี่ลุ้นของไม่ทัน300,000